สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้กะ สาวแพงกะสิออกมาดำนาซอยป้าดำเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ มื้อซืนนี่แล้วก็มื้อวานนี่เนาะป้าดำลกกะมื้อทำอิฐได้เศร้ากว่ามัด ก็ฝนตกผ้าแตกเพิ่นก็ขึ้น แล้วก็มื้อที่ซองมากะ ไปอันนั้นเนาะไปแหน บวชพ่อใหญ่อาเตะก็บ่ได้ลกเพิ่นหากะลกมื้อวานนี่เนาะ ลกมื้อวานนี้สาวแพงก็บ่ได้ออกมาเพราะว่าสาวแพงก็ ไปซื้อของเนาะไปซื้อของอยู่อันตลาดมาก็เมื่อยเจ้าพี่น้อง ก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ค่ำ มาดำนาพี่น้อง น้องบุ้มนะมาก่อนน้องบุ้มมาตั้งแต่7 โมงพุ่นเนาะ บัดนี้แม่ได้เสียแม่9 โมงจังได้มา ไปเบิกทงไห่ทงหน้านำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันกำลังขึ้นผ้าขึ้นพลพี่น้อง ขึ้นผ้าขึ้นพล บ่แม่นป้าดำสีดำแถวนี้บ่นี่คือไทยนี่ คือไทยไหวเลย เป็นเบ่ากัปตันพาแม่เฮ็ดนาพี่น้องเป็น เบ่ากัปตันก็จักสิเอาจังใดดีเนาะเราก็ สิไปหาเงินอันน่ะ หาเงินใส่หนี้หาเงินหยังกะเศรษฐกิจกะมันวิกฤตเนาะพี่น้องย่ำแย่ หาลูกค้าก็บ่มีสิมาเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนหยังกะ ครอบครัวก็ยุ่งยากเนาะ ในการดำรงชีวิตก็ยุ่งยากหลายครอบครัว ป้าดำเนาะ บ่าวเทินก็ไปทำงานพี่น้อง บ่าวซาลามก็ไปทำงาน จังหน่อยสิว่าทำงาน
ตายจริงๆบอกว่าสาวแพงคือสิรอบค่ำมาเลยพี่น้อง
ทำงานนี่คือสิอัน จังหน่อยสิเป็นหยัง ป้าดำบ่ได้เงินได้คำบ่นำลูก ผู้บอกกัปตันน่ะเห็นข่อยย่างมาถ่ายเอาข่อยเลยเดี๋ยวข่อยสิให้เจ้าถ่ายก่อน มาฮอด สาวแพงก็ได้ว่าสิได้ดำหน้ามื้อนี้เพราะว่าโลกมาเพราะว่ายังโลกกะอยู่อู้หุยพี่น้องผู้ ป้าดำ ป้าดำเบา เราถ่ายเอาป้าดำเบาตาสาวแพงบ่เห็น คิดว่าสิมาดำนา
สบายดีพี่น้องสบายดีฮะก็ขึ้นตะลุกก้าฮะก็กินข้าวแล้วก็สิไปเลี้ยงวัวพี่น้องเอ้ย
เอารถไถเอาลงเสานี่หามาล่ะ
แม่นนี่ไทยแล้วซองให้แล้วก็เอาลงไปไว้
ป้าถูกมากล้วยพญายโห เต็มสวนผู้
แม่น มามามาพอสิไปเลี้ยงงัวละบัดนี้
ให้พ่อไปเลี้ยงงัว กอดลุ่มอมลุ่มอยู่ อู้เห็ดคือบ่มีพ่ออะไรเฮ้ย
พ่อห้องบ่มีพ่อ
<laughs> มาว่าลูกอันป้าดำก็ไปทำงานนะพี่น้องก็ยังบ่ได้เงินได้หยังดอก บ่าวสลามก็หาก็ได้อัน พัน 2,000 3,000เพิ่นก็ผากมาให้เดือนละพันบ่าวสลาม เนาะ เพิ่นบ่ค่อยได้เงินแบบ เงินเดือนก็บ่ค่อยแพงซื้อกินเองนำเนาะพี่น้อง
มึงได้15ผู้ได้ห้ามเลย
ทำงานอยู่บ้านนอกบ่าวสลามนะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้อง
ละไว้
บ้านนี่นะบ่าวเทินเนาะบ่าวเทินก็ เฮ็ดงานก็มีแต่ย้ายงานพี่น้องเอ้ย งานใดก็ย้ายงานใดก็ย้าย
ตอม
เอ้ยบ่ค่อยได้เงิน เนาะ บ่ได้มีแต่ย้ายงานไรล่ะขึ้นมาเด้อเทินเอ้ยว่ะ เพิ่นว่าแนวใดป้าดำเจ้าให้เพิ่นขึ้นมาว่านนี่นะ
ยังบ่ทันจะคืน
ยังบ่ทันอยากขึ้น มีแต่ย้ายงานพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เงินได้คำดอกบ่าวเทิน
อยู่ให้ตายบ่วะ จังหวะนี้แหละแม่เอ้ยว่า
ขึ้นมาเลี้ยงงัวบ่ดีกว่าบ่เนาะ บอกกัปตันน่ะไถนาแล้ว บัดไปเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวมาแล้วสิมาไถนาอีแล้วนี่ ไปไถนาโลกะอะไรบอกกัปตันปีนี้งานเจองานหนักเนาะลานทราย ลิงไปเอาแม่โทรศัพท์มาลูก เลี้ยง ป้าเมากะโทรน้ำป้าเมาจะบ่ออกบ่ ออกก่อนกำลังกินข้าวเพิ่นว่า หากระตื่น
ให้แน่ละบ่
อยากซื้อยามาให้ว่านี่พังเบิ้งคันมันถือก็สิคือสิไข้ เบิ่งทงไห้ทงหน้าไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายดอกสวงนี่ มีแต่ลกกะดำนา อยู่กับทงไห้ทงหน้านี่แหละพี่น้อง
เจ้าไหนเจ้าหน้า
อีร้อยได้จักหมัดเลย ฮะ มาแต่ตั้งแต่ตื่นนอนฮะก็ได้13หมัด
อ่ะ
ปลาดำเด้
เจ๊ ได้เช้าผู้แล้ว
แม่น้องลิงได้จังหมัด
เช้าปลาเลยแหละ บางใหญ่กันที่หาหมัดบางใหญ่
แม่น้องลิงเด้
แม่ตรงนี้กันนี่ ตั้งแต่รับอะไร ที่ปลายบอกที่เท่าไร ลกลูกลกลกลกเก้า
โอ้ยของกากับบ่เป็นตาหาว หากะคืบเดียว พี่น้องเอ้ย เดือนปลายเลยได้กะนี่ ปกติกะเดือนปลายมันอยากบังแล้วอันนี้
อากาศตายขึ้นเลย
โอ้ยห่างๆหิ่งๆซะกะน่ะ กะเจ้าห่างๆซะเออ
มันห่าง
ปะทุ หมดแดงพี่น้อง สาวแพงบ่เห็นลูกเพราะว่าครบเท่าสาวแพงเนาะพี่น้อง โอ้ เพิ่นกระปลูกมาหุงไล่อลิเนาะละไผ่เนาะ สับอันนะพี่นางเนาะพี่นางงานแม่น้องคอมพี่น้อง หน้าแปะกันกับป่าดำเลยนี่นะนี่ แดนติดกันเลยเนาะมุ่นอันเดียวกันพี่น้อง อะไรนะเราดำแล้ว แถวป่าดำนี่ลงไปนี้โง่ไปหาต้นข้อแหลมไปฮอด แหลมลงไปหาหวย ต่อไปนั่นก็หน้ายายเงิ่งเนาะ แล้วก็หน้าพาราหูขึ้นไปหาหน้าแม่บุ้ม
ยายลูกหลินโทรศัพท์มาหากระโปงกระป๋องให้ลูกหลิน คนโตกหรือยาผ้าแตก ฮะ บ่เอาให้มันหลินเขาเงินนอกเขาเครื่องของมัน
พาก็กินข้าวกับหยัง
นี่เขียดตามแก้วน้ำมันจบ
ปิ้งเขียดได้ยังได้เขียด
นะครับคุณเนี่ย
สบายดีพี่น้องบ้านได้กินข้าวว่า
กินแล้ว เออไอ้กับไปเยี่ยงมื้อน่ะนะบ่ โอ้ยอีร้อยหมัดเองว่าปีนี้นะ
ให้เพิ่นมัด
เฉพาะเพิ่นจักซ่าน้ำหมัด แม่น้องลิงว่าโลกกะว่าคือหนังแนวนั้นโอ้ มันก็เปียกไปแล้วเนี่ยนี่
มันปวดขา มันโกโก้ก็ได้
เอามันเจ็บหลังอีร้อยก็หนังติ
ทางยังก็เอาไป
เส้นยังตึงอยู่มือที่สอง
<laughs> เมื่อวานนี้ได้จักหมัดกะ
สักกี่ร้อย
สองคนเลย ได้60 70
ร้อยปลายเนี่ยมันจักแล้ว
สองคนนะได้60-70นะ
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนแรกก็100กว่านี่แหละรวมหมด
เออสองคนได้100กว่า
มันได้ชุ่มทั้งสองทุกประตู
สาวแพงก็จับผ้าไปก่อนพี่น้องเจ้าได้สาวแพงก็คือสิมาเว้าถึงมานะแท้คือบโลกจักเถื่อ อยากโลกมันน่ะบ่มีค่าตั้งกล่องเนาะพี่น้อง
จะให้
ถ่ายให้จบคลิปก่อนจังสิลงเนาะ
ถ้าเขาขอยลกเบิดได้สะแพง
ปลาดำนะเราลกกะไว้เลยปลาดำปลาดำ
สะแพง
ดำหน้ากะไว้
ถ้าเขาขอยลกเบิดจะเสียใจได้
โอ้ยลกเบิดแห้งดีผู้สีตาผู้
ถ้าคุณทอดได้
ว่าซาใจคันลกไว้ปานนั้นขอยบ่มาซะ บ่มีการเสียใจอีก <laughs>
เขาก็จะโอ้ยตะกี้ลง
ชาวนาเฮากะตอนนั้น ลำบากเนี่ยก็คือยามนาเนี่ยเนาะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ใช้เวลาอยู่6-7 เดือน เวลาทำมาหากินปกติก็5 เดือนเนาะ ยามนาใช้เวลายาวกว่า ตั้งแต่เดือน 6จนฮอดเดือน 12เดือน 1เนาะจังได้ยา ในการเฮ็ดนา ทำมาหากินก็ตั้งแต่เดือน 1ฮอดเดือน 5ได้แต่5 เดือน <laughs> ตอนยามหน้าว่า7 เดือน
บ่ครึ่งต่อครึ่งที่นาง
บ่แล้ว ก็สิครึ่งจังได้อีก
แล้วว่าแต่เดือน 1หอดเดือน 6แต่เดือน 1วันเดือน 5เห็ดแล้วบ่เดือน 5เดือน 6ก็ได้เห็ดเลย
บัดสิครึ่งจังได้ยามแล้งน้อยกว่า
เออ
ยามหน้าตั้งแต่เดือน 6ดิเดือน 6ตกกะจนฮอดเดือน 12จนฮอดเดือน 1เพื่อสิสำเร็จเบิดกันเลย โอเคมาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อสบายดี